อ่าก็มาอยู่ในเกม X-Shot แล้ว ก็เข้ารอบที่สามสี่แล้วมั้ง เห็นวันนี้ก็แจกปืนก็ เข้ามาเกียนนิดหน่อย วันนี้ก็จะมาเกียนปืนเกียนจะยิงมั่ง ทำของก่อนอย่างแรกนี่ปืนเกียนเราก็ได้ปืนเกียนมาแล้ว ดีมาก เราก็จะไปเกียนแถวไหนกันดีวันนี้ ส่วนปืนที่มันไว้ยิงคนมันก็ต้องยิงหาหมวดเกียนเกียนเล่นกันตอนนี้ก็ ใครดีก็ดูก่อนแล้วก็มอมมี่ตัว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 นี้ ดาบ ก็หาอยู่ตอนนี้ หาห้องไปเรื่อยๆอ่าเราก็ ข้ามไปก่อนแล้วกันช่วงหาห้องอ้าวเราก็เจอห้องแล้วตอนนี้เราก็รอฝั่งตรงข้ามกดอ่ากดได้แล้ว อ่าก็เข้ามาในเกมกันแล้วก็เปลี่ยนปืนก่อน อ่าก็มาอยู่กันเกม X-Shot ปืนก็ได้ปืนเกรียนมาแล้วคราวนี้ก็ ด่าอะไรกันวะในห้อง เดี๋ยวเตะขี้ข้างใน มั่ง ตู้เขาดีพวก กลัวอะไรวะ ว้าว้าลงมันเยอะเว้ยลงมันเยอะเว้ยมันยิงใหญ่เลยไอ้นี่ โดนแล้วโดนแล้วเอ้าไม่ตาย หลอดไปได้ไง วันนี้เราก็มาเกลียดแล้วก็มีระเบิดมาลูกหนึ่งเราก็ฟางระเบิดไปแล้วโอ้โหตายเลย เขาเรียกว่าหมูฮะหมูวิ่งได้ตอนนี้ก็ มีหมูสองตัวสามตัว เราก็ทำการยิงแม่งไม่ตาย ยิงไปแล้วแม่งไม่ตายอ่ะ เราก็ทำการยิงซ้ำฮะก็ตายไปหนึ่งตัว ตอนนี้ก็เหลือลูกสามลูกแล้ว ปืนเกียร์เราอานุภาพทำลายสูงมาก ใครโผล่มามั่งจะยิงให้เนียนเลย อ่าเราก็ยิงได้อีกตัวแล้วนะปืนเกียน
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เราก็ทำการยิงตบครับโอ้โหโดนด้วยครับโอ้โหทีนี้ก็ ออกเลยฮะใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ตัวที่ยิงฮะ อ๋อ เหลือลูกลูกเดียวอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งลูกอะ เราก็ทำการยิงฝังหน้ามันฮะโอ้โห ที่หนึ่งแดงมันควายอ๋อโคตรโง่เลยโดนด่าไปแล้วที่หนึ่งแดงอะอ้าวโหมีคนด่าด้วยตอนนี้ก็ ไปตามล่ามันด้วยปืนพกแล้วก็มีดสั้นมีดปอกผลไม้ฮะตอนนี้ก็ วิ่งแทงอย่างเดียวฮะ โอ้มีด่ากันด้วย อ้าวโดนตุยฮะโอ้โหโดนตุยเลย น่าน ทีมเราก็ชนะเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเล่นเกมแรกเราก็มีระเบิด ฟางระเบิดไปแล้วโอ้โหหมูเต็มเลยตอนนี้ก็ หมูเพียบเลย เราก็เล่นแผนเดิมอะตอนนี้ก็ด่านนี้เราก็มีแผนอยู่แค่แอบหลังกล่องนี่แหละใครโผล่มาแล้วก็ทำการยิงให้ไส้ทะลักกระเด็นกระจาย เราก็ทำการยิงมั่วครับเอาโหก็ทำการโดนไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้ยเราก็เห็นอะไรแวบๆอ้าวตายห่าเลยโอ้โหไม่มีเปลี่ยนลูกไวอ่ะเอา อ้าวที่หนึ่งที่หนึ่งฟ้าแม่งรู้ดี ใครว่าด่ายศก็เยอะแม่งด่ากูไอ้สัตว์ ด่าอะไรที่ไม่จริงผมไม่เจ็บหรอกครับปู่อีอี ใครว่าร้องอ๋อที่หนึ่งสองสามสี่ที่ห้าฟ้าครับร้องกลับไปก็ โดนที่สองที่สามแดงด่ามาว่าที่หนึ่งฟ้านะรู้ดีเราก็อยู่ที่หนึ่งด้วยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้ก็ เซ็งไปตอนนี้โดนด่าแล้วครับโอ้โห โดนด่าอย่างแรงเลยแม่ง อ้าวโดนแทงเหลือห้าไม่ตายฮะโอ้โหโคตรอึดเลยตัวนี้ โคตรอึดเลยโดนแทงเหลือห้าไม่ตายฮะ ตอนนี้แม่ง ไฟฟ้าพี่หนึ่งมีคนหนึ่งอะไรไม่รู้ด่าใหญ่ ก็ตายหาแล้วตรงหน้ามึงอะยิงเข้าไปดินั่นแหละเออ ฝั่งฟ้ามีคนอะไรมีคน
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
โคตรโรคจิตเลยเราก็ทำการยิง เข้าไปก่อนครับไม่ตายครับไม่มีใครวิ่งโง่ๆมาโยนยิงฮะก็ปืนเกรียนก็อานุภาพมันสูงอยู่แล้วถ้ายิงไปแบบนั้นบางทีมันก็อาจจะโดนพวกเกรียนไปได้ตัวหนึ่งสองตัวฮะ อ้าว ตายเลยฮะโอ้โหตอนนี้ก็ เป็นศพไปแล้วดูไอตัวนี้ล่ะใส่หลังเต่า หลังเต่าแล้วก็ใส่หมวกตัวตลกด้วยแม่งถือลูกซองคู่ก็ ยิงแม่งเลยเด็ตัวอ๋อวิทยุเห็นวิทยุอยู่อันหนึ่ง ฉับโดนไปแล้วหนึ่งตัวก็อ๋อลูกซองทองก็ไม่เห็นทำอะไรได้ตอนนี้ก็กลายเป็นหมูแล้วหมูวิ่งได้ โอ้โหยิงหมู น่าสงสารหมูยิงหมูอะ คนแม่งอะไรไม่รู้แม่งชอบยิงหมู คนเหี้ย มันก็ขโมยลูกซองคองเพื่อนไปแล้วฮะตอนนี้ก็ ตายหายไปแล้ว โอ้โหมีขโมยพั่วด้วยตัวนี้โคตรเก่งเลยอะ เอาทุกอย่างเลยตอนนี้เนี่ย เหี้ย โหดชิปขโมยพั่วเพื่อนแม่งโคตรโหดเลย ตัวนี้แม่งโหดจริง สู้ๆดิไอ้เหี้ยแต่สามนาทีแล้วมึงก็ฆ่ามันไปดิวะเหี้ยผีป๊อตชิบหายเลย ร้องกากแล้วใครวะกากวะที่หนึ่งแดงฮะกาก ร้องกากวะเอ้าโหที่หนึ่งแดงเราก็ โคตรเทพเลย ตัวฟรีเพื่อนก็บอกแล้วว่าตัวฟรีมันก็อยู่ที่ฐานนะมันก็ไม่ยอมไปดูกันที่ฐานนะเอ้าตัวฟรีหรือเปล่าฮะ ตัวฟรีมันก็อยู่ซ้ายมือฮะแต่ตอนนี้มันก็วิ่งโง่ๆฮะไม่ยอมยิงฮะมันอยู่ตรงหน้าตัวฟรีนั่นน่ะ ยิงแบบโง่ๆฮะเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าตัวฟรีมันอยู่ซ้ายมือมันก็ไม่ยอมยิงอะเห็นไหม ก็บอกไม่เชื่อว่าตัวฟรีมันอยู่ท้ายมือมันไม่ต้องย่องฟังก็ได้ถ้าเล่นดีๆอ่ะโอ้โหพวกมึงนี่ จันไรมากเลย แล้วแม่งวิ่งฝั่งกูเป็นแถวเลยเราก็ทำการ วิ่งไปหาที่เหมาะๆก่อน เราก็ ได้ยินเสียงอะไรแวแวแว เอาระเบิดไปแดกไป เราก็ทำการยิงไปแล้วหนึ่งตัวฮะ ตายด้วยอ่ะ อดเลยฮะยิงช้าไป เอาไอตัวที่ด่าว่ารู้ดีก็ด่าใหญ่นะรู้ดี ก็ ตกกระจายปืนลั่นเมื่อกี้ก็ตายหาไปเลยหนึ่งตัว เฮ้ยขึ้นดิไอ้นี่ โอ้ยเพื่อนเราตายแล้วตายจุดไหนวะ ไม่เห็นด้วยไม่ได้ตั้งว่ากดแผนที่ก่อนเดี๋ยวตั้งก่อน option option แผนที่แผนที่อยู่ไหนวะ เราก็ดูก่อนว่าเพื่อนเราตายอยู่ตรงไหนไอ้พวกนี้มันก็ไม่เคยกดดูแผนที่อะนะพวกเล่นโง่ๆ อ้าวตายหาไปแล้วทีมเราตอนนี้ก็ฆ่าได้แปดตายสามแล้วก็มีปืนเกมมาเล่นด้วยก็